กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินกระท้อนทรงเครื่องนะคะ เมื่อวานไปซื้อมา โลละหกสิบ หกสิบบาท อันนี้ก็เอามาให้แม่ปอก แล้วก็แช่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง นี่ แล้วก็อันนี้คือ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ ใส่กุ้งแห้ง เดาๆนะ ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่ว ใส่กะปิ ใส่น้ำตาลปี๊บ นะคะ ทำไม่เป็นนะ แม่ทำไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แบบนี้เลย ต้องเหนียวๆข้นๆแบบนี้นะคะ กระท้อนทรงเครื่องค่ะ เราก็หยิบกระท้อนใส่จานนะคะ บิดน้ำออกนิดนึง แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะตักน้ำราดของเรานะคะ นี่ เหนียวข้นเลย บ้านๆนะคะ แล้วก็จะราดลงไป ชวบ ว้าว นี่ ตักราดลงไปเลย น่ากินสุดๆ นั่น เราชอบน้ำเยอะๆ อร่อยค่ะ ชวบ ชวบ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ ของบ้านกินตามตังกรูค่ะ สวัสดีค่ะ